ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้างานลอยกระทงอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นกันค่ะ มาดูคนเยอะมาก ดูคนสิ ทุกคนทุกคน คนเยอะมากเลยค่ะ ดูคนสิดูคนสิ ไม่ใช่แต่คนนะ ของกินก็เยอะค่ะ เอ้า ร้านนี้ขายดีค่ะ หมดแล้ว
ไหน
เกลี้ยง นี่ไง
ไหนขายอะไร
<laughs> ก็ขายอะไรกันเอ่ย ไก่ทอด ไก่ทอดเกาหล้ี
โอ
หมดแล้วแสดงว่าขายดี เดินต่อจ้า
อ่า
ร้านนี้ทำไม่ทันแล้ว
อันนี้ก็ขายดีมากเลยจะหมดแล้วจ้า
แม่ค้าต้องเร่งมือหน่อย มีหอยทอดด้วย แต่ว่าคิวยาวมาก ดูสิ ดูสิ <laughs> เราจะได้กินไหมวันนี้ เร็วมาก ต้องรอค่ะ อยากกินของอร่อยก็ต้องรอนะคะ
อ่า
แต่ฉันไม่รอเดินต่อค่ะ
<laughs>
ปลาหมึกย่าง ดูดูดู แม่ค้าย่างไม่ทันแล้วค่ะตอนนี้ ขายดีมาก ดูคนสิ ดูคน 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 คนเยอะมากเลยค่ะ จะเป็นยำลูกชิ้นฟรีนะคะ ร้านหนึ่ง อันนี้ Messenger เลยค่ะ ดู อันนี้เป็นร้านยำนะคะ
อืม
แม่ค้าโอ้ถ้วยละ10 บาท ดูสิถ้วยเล็กๆ อันนี้ถ้วยละ10 บาทจ้า แต่ว่าต้องรอนะคะ
แม่ค้าสวยก็เลยขายดี
แม่ค้าสวย <laughs> เอาลูกน้องเพิ่มบอ
ยิ้มหวานๆหน่อยจ้า เออ <laughs>
<laughs> อยู่กันสองคน
อ้าว ขายกันถูกๆถ้วยละ10 บาทจ้า
ถ้วยละ10 บาท น่ากินมากเลยนะ
ปูม้าตัวละ20 บาทลวกฟรี
ปลาหมึก
เออ10 บาท
10 บาทค่ะ
โอ้ถูกมากเลยครับ
มีลูกชิ้นถูกมาก
อ่า ไป
ไปต่อ โอ้ของกินเยอะมาก ไม่รู้จะกินอะไร แต่ว่าอิ่มแล้วนะคะ <laughs> อิ่มตั้งแต่เห็นแล้ว อันนี้บาร์บีคิวขายดีมากทุกคน
นี่อืม
บาร์บีคิวบาร์บีคิว
อืม
แต่เราเข้าไปยากอยู่นะ คนมันเยอะ อันนี้ร้านปลาหมึกร้านปลาหมึกเยอะมากแสดงว่าอำเภอหนองสองห้องคนจะกินย่างปลาหมึกเยอะมากนะคะเพราะว่าร้านเยอะมากดูย่างไม่ทันเลยค่ะ
โอ้ แม่ค้าก็สวย ปลาหมึกก็ย่างไม่ทันครับ นี่ปลาหมึกอร่อยๆปลาหมึกย่าง
เอาพนักงานเพิ่มบอ
รับพนักงานเพิ่มไหมครับ <laughs> ครับผม <laughs> รอหน่อยหนึ่งเด้อ <laughs>
เสื้อผ้าสวยๆก็มีนะร้านเสื้อผ้านี่ อันนี้ร้านขนมปังปิ้งค่ะ
วันนี้ปังปิ้งครับ
อากาศเย็นๆใครอยากกินของร้อนๆก็มานะจ๊ะ
มื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วแม่นบ่
แม่นมื้อนี้มื้อลอยค่ะเอาตกเล่าวันนี้วันลอยค่ะโอ้ยวันนี้เราจะมาแบบมารยาทดีนะคะวันนี้เราขอเป็นภาษากลางนะคะทุกคน
อ่า
บ่เว้าลาวเด้อโอ้เว้าอยู่คำหนึ่ง นี่อันนี้อีกร้านหนึ่งร้านหอยทอด
ผัดไทย
ผัดไทยด้วยหอยทอดด้วย ดูขนมปัง ร้านขนมปังก็มีเยอะ มีหลายหน้าให้เลือกนะคะชิ้นละ10 บาทค่ะ แต่ว่าคิ้วเง่าค่ะพวก อันนี้จะเป็น ทาโกยากิใช่ไหมเขาเรียกว่าทาโกยากิใช่ไหม
เออ
ใช่ทาโกยากิ ทุกคนคนเยอะมาก ใครไม่มีคู่มาได้นะคะ <laughs> ดิฉันพร้อมที่จะเป็นคู่ให้นะคะแต่ว่าออกตังค์ให้ก่อนนะ <laughs> คู่นั่ง ชิงช้าสวรรค์ <laughs> ไม่ใช่คู่ลอยเด้ฮะ
บ่กล้าขึ้นมันสูง มันสูงโพด
ทุกคนไปโอ้ยขอย่าน ตอนนี้ขอย่านคนมันหลายคน <laughs> ใครที่หาคู่เด้อหาคู่ลอยไม่มีมาถามได้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ
โอ้
นี่ ทุกคนสิทุกคน <laughs> ทุกคนสิ เดินไม่ได้ <laughs>
ปีนนิดหน่อย
คนเยอะมาก ถ้าคนแบบนี้นะเราต้องทำตัวผอมๆ เขาจะไปได้ <laughs> นี่ร้านยำของกินยังยาวอีกเลยนะ
ได้ เดิน
มีแต่ร้านของกินเยอะมาก มา อันนี้จะเป็นโซนของเล่นจ้ะ
อ่า
ฮ่าฮ่า
ผู้ว่ายิ้มรอ
มาบอกคนรอ คนรออยากออกกล้อง
<laughs>
อันนี้จะเป็นโซนของเล่นค่ะ แต่ว่าเสียดายไม่มีคู่ มันมีจุดลอยนะ แต่ว่า เราจะเข้าไปไม่ได้คนเยอะมาก เราจะพาไปดูจุดลอยกระทงนะคะ ของอำเภอหนองสองห้อง แต่ว่าไม่รู้จะเข้าไปได้ไหม